นอน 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 ดมด้วยหน่อย นอน ดมด้วยหน่อย นอน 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 ดมด้วยหน่อย ดมด้วยหน่อยเดี๋ยว ดมอะไรนัก มันมีกลิ่นอะไรให้น่าศึกษา อ้วน อ้วนหนน อ้วนหนน โอ้ ดมอะไรอ่ะ มันกลิ่นไฮเตอร์ กลิ่นไฮเตอร์ไม่ต้องดมหรอก จะดมจากขวดเลยไหม